ร้านนี้เป็นไงรีวิว
เด็ดมาก มึงกูมีทริค ตะเกียบ
ยังไง
ต้องทำอย่างนี้ ไม่ออก เฟล
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
มัตสึที่เชียงใหม่นะคะ อยู่ข้างๆวัด อยู่ใกล้ๆวัดพระสิงห์
อืม
อยู่ใจกลางเมืองเวอร์
ร้านนี้เป็นไงรีวิว
เด็ดมาก
ฟังอยู่
มากิน Salmon กู อีดอมเอา ดูหน้าหนึ่ง แล้วก็ยำแซลมอนหนึ่งค่ะ แล้วก็ทาโกยากิหนึ่งอ่าค่ะ น้ำเปล่า นะคะ คนเลยนะมึงกูมีทริค ตะเกียบ
ยังไง
ต้องทำอย่างนี้ ไม่ออก ไม่ออก เฟล
ขออีกรอบขออีกรอบแก้ตัว
ไหนที่มันแข็ง โอ้ทำไมพี่เปิด จริงมันต้องส่งจริง จบ
เออ ก็แค่ดึงเฉยๆปะ
อ๋อ เฟลมันจะตรงขึ้นอ่ะ
อ่า
จริง
รออาหารมานะทุกคน ทุกคนก็คือคนเยอะมาก เนาะ แล้วก็เมนูที่เราสั่งวันนี้ก็คือแบบแซลมอนเน้นๆมานี้เดี๋ยวรอดูเลยละกัน ทุกคน ทำไงอะ
หัวเราะกับกล้อง
ไม่หมายถึงว่า อะไร
จากจาน มันหล่นลงไปในนี้
ไม่เป็นไร ทุกคนเราจะมาชิม
อร่อยเลย ญี่ปุ่นแม้กระทั่งร้านนี้
โอ้ยถ้าโกยากินะ แพรก็กินด้วยกันสิ
ได้เลย จริงไม่หาจริงหรอทาโกยากิมันมีห้าลูกนะหนึ่งลูก
ปรีมันอิ่มหรอ อันนี้เป็น ข้าวหน้าแซลมอนดิบคลุกซอสมาโย อืม เฮ้ยไม่ ดีมาก ใครที่กลัวเลี่ยนก็คือไม่เลี่ยนเลยสำหรับดอมนะ เราแพงดีกว่า
กินข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะ
ต้องกินแล้วต้องกิน
กิน มึงแบบคือถูกและดีจริงๆต้องมา
ของดีเชียงใหม่
ของดีเชียงใหม่จริงมึง
อะไรนะจูน
อะไรเรา
ไม่มึง
แค่พูดติดกล้องอ่ะ
คือกูอ่ะจริงๆรู้จักตั้งแต่แบบ ชื่อร้านยังไม่ติดแบบไม่มีชื่อร้าน
อ๋อคือไม่มีชื่อร้าน
เออ
ปังมาก
จริงๆมึง
สมัยไหนกันก่อน
สมัยกูเริ่มดัดฟันอ่ะคือเมื่อไหร่วะมมสองขึ้นม
ห้าหกปีที่แล้วแหละ
ห้าปีแล้วเหรอวะ
เออ
อุ้ยกูแก่อ่ะ
กูแก่มาก
ไปค่ะกินค่ะ
ขอกินอวดกล้องสักหนึ่ง อืม
โอ้ยโฟกัสแต่หน้า
ดูของ เห็นไหมล่ะ คือสวยนะ
อันนี้อันนี้ก็คือเด็ด
มีอันหนึ่ง
นี่ก็คือ signature ของร้านอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ยำ Salmon
ยำแซลมอน
เหมาะกับการสั่งกับเพื่อน
เดิมเดิมมากต้องปัก
ยาหยีหิวมากเลยเหรอ
หิวมากปกติดอมกินอันนี้ไหม สิ่งดอง
ไม่กิน
เพราะว่าอะไร
ไม่ชอบกลิ่นไม่ชอบทุกอย่าง
มีใครกินไหมมึงกินไหมเป็ด กินได้
กูก็ไม่กินนะ
อ่ะแกเลียน ใครก็ได้รีวิวยำ
เปิดเลย
ใครอยู่นั่นน่ะ
เออยังไม่มีใครเปิดหรอ อ๋อคือมันแบบมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งก็คือ
ยังยังยังไม่มีใครเปิด
ใครปากว่าเราอยู่อืม
<laughs> งงมาก
แม่กูเปิดเอง
อ่าแนะนำโดยคุณแพรนะ
นะคะยำแซลมอน โอ้ย
อื ม
เลือกชิ้นใหญ่เลยงำ นัวมากคือมันแบบ
เออมันนัว อืม
ดูไงอ่ะมันไม่ได้แบบ กูจะพูดไงอ่ะมันพอดีอ่ะมันแบบเหมือน
ไม่ไม่ไม่จัดไปทางใดทางหนึ่ง
มันมันตัดกับความมันมันของแซลมอนได้ดีมาก
ชิ้นใหญ่มากมึง
ชิ้นใหญ่มากจริง
อืมฉ่ำมาก
ๆอืม <laughs> ไม่เวอร์เลยอันนี้คือพูดความจริง อืมยำนะทุกคน ก็ถึงคิวเรา เอาไปทั้งสอง
อืม เป็นไง หน้าออกอาการ
มันแบบ ตัดตัดเรียนเหมือนที่ใครสักคนบอก แซ่บมากแนะนำ
แนะนำนะคะ recommend
ทาโกะนะทุกคน
เสียดายอ่ะ
ดีอยู่ ใช้ได้ ชิ้นสุดท้าย
ตาย
แมนรอ
รับไม่ได้ เพราะว่าอะไรนะ อะไรตกนะ แซลมอนตก เออ
อร่อยอย่าลืมมากันนะคะ
คือเกลี้ยงทุกจานจริงๆอืม เกลี้ยงเกลี้ยง
อีเจอีเจอีเจกูอยากจะด้วย
อะไรนะกินช้าสุดงง
ไม่คือ
จ้ะ